สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมีเทคนิคการผสมปูนสำเร็จ นะครับ เทคนิคการผสมปูนสำเร็จมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าจากที่ประสบการณ์ผมได้ผสมมาก็จะมี เทคนิคมาแนะนำให้เพื่อนนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับต้องเติมน้ำไปก่อนนะครับ น้ำขันหนึ่งนะครับ น้ำขันหนึ่งใส่ ถังนะครับที่เราจะทำการผสมนะครับ ถังนี้เราก็ใส่น้ำล้างน้ำนะครับไม่ให้ปูนมันติดถังได้ง่ายนะครับ เวลาล้างก็จะล้างออกง่ายนะครับ อันดับแรกต้องใส่น้ำไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่ผงปูนสำเร็จนะครับ ถ้าเราใส่ผงปูนสำเร็จ แล้วใส่น้ำตามเนี่ยปูนมันจะคนไม่เข้ากันนะครับ ตรงใต้ถังเนี่ยมันจะไม่โดนน้ำเลยนะครับ พอเราคนไปข้างใต้มันก็ยังเป็นแบบผงปูนอยู่นะครับ ผมก็เลยรู้ว่าต้องใส่น้ำก่อนนะครับ ใส่น้ำเสร็จแล้วก็เติม ผงปูนนะครับ ในสัดส่วนที่พอดีกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมดูครับ นี่นะครับเพื่อนๆใส่ปูนไป สักปริมาณเท่านึงนะครับแล้วก็ลองใช้ตัวปั่นปูนมาปั่นดูนะครับเราก็จะรู้ว่าเราควรจะ เติมปูนเพิ่มอีกไหมเติมน้ำเพิ่มอีกไหมนะครับดูเนื้อนะครับว่ามันละเอียดไหมนะครับ อย่างนี้ได้แล้วนะครับ แต่เราจะเพิ่มอีกครับ เพราะว่ามันน้อยไปนะครับผม คือผสมทีเดียวใช้ได้เยอะๆนะครับ ครึ่งแผงหรือเกือบเต็มแผงไป เราก็เติมอย่างนี้ครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ผสมอย่างนี้มันจะคนง่ายกว่าครับ แล้วผงปูนมันเข้ากันดีกว่านะครับ น้ำค่อยๆเติมนะครับเพื่อนๆ อย่าเติมเยอะครับ นี่นะครับเนื้อปูน ก็จะประมาณนี้นะครับ จะไม่ เหลวนะครับ จะข้นๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเอาไปขึ้นรอบแรกนะครับ ขึ้นรอบแรกครับ ก็จะเป็นก้อนอย่างนี้หน่อย ถ้ารอบสองผมก็จะเติมน้ำขึ้นเยอะขึ้นครับ ให้มัน เหลวๆกว่านี้นะครับ รอบสองจะเหลวกว่านี้ นี่เป็น ขึ้นรอบแรกผมจะ ขึ้นให้มันหนาๆนะครับ ให้มันจะได้จับตัวกันได้เยอะนี่ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่คือเทคนิคการผสมปูนสำเร็จนะครับ ใช้ได้กับ ปูนสำเร็จทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของก่อฉาบนะครับ ปูนสำเร็จก่อฉาบก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ปูนสำเร็จของปูกระเบื้องก็ใช้ตัวนี้นะครับ ปูกระเบื้องต่างๆที่เป็นปูนสำเร็จ ก็ใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับ วิธีนี้ ช่างต่างๆก็น่าจะรู้แล้วแหละครับ แต่พอดีผมทำเองกับตัว ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆที่บางคนอาจจะ ไม่รู้นะครับในเทคนิคนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สร้างบ้านเองได้จริง สวัสดีครับ